สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษนะ นี่ก็เป็นขุดบ่อชาวบ้านครับ งบ10,000กว่าบาทครับ นี่ครับเป็นไง นี่เป็นงานขุดบ่อเลี้ยงปลาครับนี่ก็ หลังคันก็โยนขึ้นนี่ครับ ตามเป็นที่ ปลูกของปลูกผัก มาดูมาร์คซิกเราทำงานแบบใกล้ๆนะ คันนี้ก็ ติดจองมาที่เรียบร้อยนะครับ จะไปเป็นเขยเมืองอุบลแล้วครับ ตอนนี้กำลังจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าอยู่ ดินก็โชคดีนะครับ ดินขุดง่ายครับเป็นดินทราย อยู่ได้การเก็บรายละเอียดเก็บงานครับ เก็บมุม นี่ขุดเป็นปุกกีฟันเลยนะครับ ทีแรกว่าจะเอาปุงกี slope ลงครับ แต่ว่าพื้นที่มันไม่เอื้ออำนวยครับ ทำงานเรื่อยๆทั้งวันครับ อาจจะไม่เร็วมากไม่จวดจ้าดมากครับ แต่รถเราก็ทำงานทั้งวันครับ ไม่ได้จอดครับ เครื่องไม่มีร้อน ปิดฝากระโปรงทำงานตลอดครับ ทำงานควันไม่มีนะครับ เครื่องดีครับตอนนี้ รถทรงก็ถือว่าโอเคเลย ตอนนี้เราก็ขุดอยู่พื้นที่ บ้านลังแรงนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ใคร มีงานก็เรียกใช้บริการเราได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับ การันตี ผลงานด้วยคุณภาพครับ ส่วนราคาก็ตามเนื้องานเลยครับ ราคากันเองคุยกันได้ ผลงานเราก็มีให้ชมเรื่อยๆครับ อาจจะมีไม่เยอะเหมือนทีมใหญ่ครับ แต่ก็ขอแค่มีไม่ขาดก็พอครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน ขุดโคกหนองนา ขุดสระถมที่ตีป่ายงานเคลียร์ริ่งเรารับหมดนะครับ เราทำได้ทุกแบบครับ ตามสั่งครับ ตรงนี้ก็เป็น สระมุมโค้งครับ โค้งหลบต้นไม้นะครับนี่หลบต้นไม้ใหญ่ โอ้ดินนี้ขุดแบบนี้ขุดสบายๆเลยครับ ประหยัดน้ำมันด้วยครับดินแบบนี้ เครื่อง 6D34 นี่มันก็หึมดังเร้าใจเลย ใครสนใจจะจ้างเราก็สามารถติดต่อได้ครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0611234230 เลย ยินดีให้บริการเลยครับ ดูครับการแต่ง slope ครับ การเก็บ slope ของอาจารย์ใหญ่เรา เสร็จจากตรงนี้เราก็จะไปขุดคลองรอบนาอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ บ้านดอนไม้งามครับ อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ ในหน้าเราก็มีรถไถครับ ตอนที่รอแมคโครทำงานก็ไถนารอเลยครับ MU49 ทุกวันนี้รถเยอะครับ เราต้องเน้นคนงานไว้ก่อน ทุกวันนี้รถเยอะฟันราคากันแหลกลานนะครับ แต่ผมก็ ยังไงก็เน้นคุณภาพไว้ก่อนนะครับ จะถูกหรือจะแพงแล้วก็เน้นคุณภาพไว้ก่อน เผื่อเวลาคนมาดูทีหลังครับ เขาจะได้ถามหาคนทำครับ เราจะได้มีงานเพิ่มไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำ ไม่ดีไว้นะครับ คนงานมันก็จะไม่งอกครับ งานจะไม่เพิ่ม ทำงานชาวบ้านนี่เราต้องอาศัยงานงอกอย่างเดียวครับ อาศัยงานออกอย่างเดียว บางทีบางพื้นที่ไปตั้งต้นแค่บ่อ แค่1บ่อหรือ2บ่ออะไรประมาณเนี้ย แต่พอไปทำวันจริง ๆ ก็เขาเห็นผลงานแล้วก็งานมันก็เขาก็มาจ้างเพิ่มเรื่อยๆครับ เริ่มเปิดหน้าใหม่ไปเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้รีบมากครับ <laughs> ทำไปเรื่อยๆ รอหน้างานครับ รองานออกก่อน ทำไวเกินก็หางานทำไม่ทันครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย สำหรับท่านใดที่สนใจจะจ้างงานก็ติดต่อมาได้ตลอดนะครับ 0611234230 เลย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ